ก็คือหลังจากน้ำตาลเช็คหน้าเสร็จแล้วนะน้ำตาลจะไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็เดี๋ยวจะไปฟิตเนสกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลง skincare กัน น้ำตาลจะทานพวกอาหารผิวก่อนนะคะ น้ำตาลยังไม่เคยทานทั้งอาหารเสริมและอาหารผิวเลย แต่ว่า Glory อ่ะเป็นแบรนด์แรกที่ทำให้น้ำตาลรู้สึกว่าน้ำตาลอ่ะอยากลองซื้อมาทาน แค่ search Glory อ่ะไปทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบ TikTok YouTube อะไรเงี้ย ทุกคนจะเห็นคนรีวิวเยอะมาก ผลลัพธ์ feedback คือแบบดีมากๆอะไรเงี้ยน้ำตาลก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานนะคะ จริงๆน้ำตาลเคยทานมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็กลับมาทานต่ออีกรอบหนึ่งนะคะคือน้ำตาลนะคะ กินสูตร boost ผิวเนาะ ก็คือเช้าอย่างละ2แคปซูล แล้วก็ก่อนนอนอย่างละ2แคปซูลเหมือนกันนะคะ น้ำตาลรู้สึกว่าผิวน้ำตาลใสขึ้น คือดูมีออร่ามากขึ้นถึงแม้ผิวจะไม่ได้ขาว และอย่างหนึ่งที่เราเห็นผลชัดก็คือสิวน้ำตาลอะยุบลงไวมาก คือปกติอะน้ำตาลเป็นผิวที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเป็นสิว สิวขึ้นยากมาก แต่ถ้าขึ้นทีนึงก็คือแบบขึ้นเยอะมากนะคะ อย่างช่วงแบบประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ย สิวก็จะแบบผุดขึ้นมาแล้วจะเป็นสิวอักเสบใช่ไหม แล้วอย่างที่ทุกคนรู้คือสิวอักเสบหรือสิวอุดตันอะไรเงี้ย ยุบยากมากรักษายากมากใช่ไหม3 วันเท่านั้นสิวแบบยุบลงแบบยังเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งรอยไว้ด้วยก็ทานคู่กันอะเรา work มากจริงเห็นผลจริง ๆนะคะ อย่างซองสีชมพูใช่ไหม น้องเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์พอทานเข้าไปอ่ะน้องจะไปเน้นบำรุงผิวเรานะคะ ให้มีความแข็งแรงมากขึ้น ชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยให้ผิวเราใสด้วยเป็นการแบบว่าบำรุงให้ผิวเราแข็งแรงแบบจากภายในอ่ะเพราะว่าน้องเป็นแบบคอลลาเจน 100%เลยนะคะ พอผิวเราแข็งแรงใช่ปะมันก็จะลดการเกิดสิวนะคะ และอย่างหนึ่งที่น่าเห็นผลมากๆคือ เรื่องของหน้าเล็บน้องตาลเป็นคนที่เล็บบางมาก เล็บฉีกขาดง่ายมาก ไม่สามารถไว้เล็บได้เลย คือตลอดชีวิตน้ำตาลเกิดมา 21 ปีนะคะ น้ำตาลไม่เคยไว้เล็บยาว ถ้าทุกคนเห็นเล็บยาวคือน้ำตาลอะไปต่อเล็บหมดเลย น้ำตาลอะทานคอลลาเจนของกอรี่ใช่ปะทุกคนมัน Amazing มาก คือน้ำตาลไม่ได้คิดว่าน้องจะเข้าไปช่วยเรื่องนี้ด้วย แต่พอทานรู้สึกว่าเฮ้ยมันช่วยได้จริงๆ คือทำให้น้ำตาลแบบว่าไว้เล็บยาวได้ น้ำตาลแบบชอบมากๆตรงนี้น้ำตาลทานคู่กับซองสีส้มนะคะ ซึ่งซองสีส้มเนี่ยเป็นวิตามินซีจากมะเขือเทศนะคะ คือสำหรับใครที่ไม่ทานมะเขือเทศอย่างน้ำตาลอะตาลบอกเลยว่ามันดีมากๆ เพราะว่าทุกคนมะเขือเทศมันไม่ใช่ว่าอร่อยนะเอาจริงๆมันไม่ใช่ทุกคนที่ชอบกินมะเขือเทศใช่ปะแต่ว่าอย่างที่หลายๆคนรู้ว่ามะเขือเทศอะช่วยให้ผิวแบบอมชมพูกระจ่างใสขึ้น ผิวแบบสุขภาพดีขึ้นอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ชอบทานมะเขือเทศอยู่ดี คือจะให้แบบทานน้ำก็ไม่ชอบ ทานเป็นผลก็ไม่ชอบ แต่พอทางแบรนด์ Glory ทำออกมา การสกัดวิตามินซีจากมะเขือเทศใช่ไหมทำให้น้ำตาลตัดสินใจซื้อเลยทันที เพราะว่า1แคปซูลอะเท่ากับมะเขือเทศ 34 ผล วิตามินซีอะเข้มข้นมากๆแน่นอนทุกคนคิดดูว่าวันหนึ่งใครจะทานมะเขือเทศได้ถึง 34 ผล ได้ประโยชน์แบบเต็มๆนะคะ โดยที่เราแบบไม่ต้องไปนั่งทานแบบมะเขือเทศที่เราไม่ชอบอะแล้วพอทานคู่กันอะมันมีแต่แบบไปช่วยแบบส่งเสริมกันนะคะ อย่างแบบวิตามินซีอะก็จะไปช่วยส่งเสริมให้คอลลาเจนอะทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ คืออย่างซองสีส้มที่น้ำตาลทานใช่ไหม รอยสิวจางลงไว รอยดำจางลงไว แล้วก็ผิวอมชมพูมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งคือใครที่ตามช่องของน้ำตาลใช่ปะจะรู้ว่าน้ำตาลอะบอกตลอดว่าน้ำตาลเป็นคนที่แบบผิวแห้งมากๆนะคะ คือแบบต้องบำรุงมากๆ แต่พอน้ำตาลทาน2ตัวเนี้ยทำให้ผิวน้ำตาลอะนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น พอมันมีความชุ่มชื้นใช่ไหมเครื่องสำอางก็จะเกาะผิวหน้าเราได้ดีนะคะ ต่อมาน้ำตาลก็จะมาลง skincare เลย คือช่วงนี้น้ำตาลใช้แค่2ตัวเนาะ อย่างแรกที่น้ำตาลใช้คือน้ำตาลใช้น้ำตบก่อนนะคะ คือจริงๆอ่ะน้ำตาลใช้โทนเนอร์ด้วย แต่ว่าโทนเนอร์เพิ่งหมดไปก็เลยแบบใช้แค่น้ำตบแทนเนาะ คืออย่างตอนเช้าน้ำตาลจะไม่เน้นบำรุงผิวหน้ามากนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเป็นคนที่ผิวหน้าแห้งก็จริง แต่ว่าเป็นคนที่ผิวหน้าอุดตันเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าลงอะไรเยอะๆแบบที่มันเหนอะผิวจนเกินไปอ่ะ สิวอุดตันก็จะขึ้น คือตอนรู้สึกผิวหน้าน้ำตาลช่วงเนี้ยมันนุ่มมากจริงๆอะน้ำตาลชอบมากๆเลย แล้วก็แบบผิวใสขึ้นมาก รู้สึกแบบมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น เราสวยในแบบสีผิวของเราได้ แต่ว่าให้ผิวเรามีสุขภาพที่ดี เซรั่มที่น้ำตาลลงนะคะ เป็นเซรั่มของ Glory นะคะ ตาลชอบมากเหมือนกัน น้ำตาลใช้มาพร้อมกับที่น้ำตาลทานอาหารผิวของ Glory เลย คือเป็นเซรั่มที่น้ำตาลแบบว้าวมากๆ น้องจะให้ความแบบว่า glass skin ผิวหน้าแบบชุ่มชื้นผิวใสเหมือนกระจกมากๆ น้องไม่อุดตันผิวด้วยนะคะ ปกติน้าเป็นคนที่แบบผิวอุดตันใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยไม่อุดตันเลย นี่คือแบบใช้จริงนะคะ แบบค่อนข้างจะเย็นมากๆ แล้วก็จะ drop ลงไปบนหน้านะคะ ประมาณ 2-3 หยด อันนี้เป็นเซรั่มที่ใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลย คือสามารถแต่งหน้าได้เลยเครื่องสำอางติดทนด้วยนะคะ บำรุงผิวหน้าก็คือต้องบำรุงผิวคอไปด้วยน้ำตาลรู้สึกว่าแบบผิวหน้าน้ำตาลอิ่มฟูชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นที่แบบมีปัญหารูขุมขนกว้างอะคือสามารถใช้ได้เลยน้องช่วยกระชับรูขุมขนได้ดีมากๆ แล้วก็น้ำตาลรู้สึกว่าผิวใสขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะคะ หรือเวลาเป็นสิวอะทุกคนสามารถแบบใช้น้องเป็นมาร์กได้เลยอะก็คือ drop ลงไปบริเวณที่แบบเป็นสิวใช่ไหมโบกน้องเอาไว้นะคะทาบริเวณที่เป็นสิวอะไรเงี้ยแล้วน้องจะช่วยให้สิวยุบลงเร็วขึ้นด้วยนะคะซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายนะคะของทางแบรนด์ควรขอดูบัตรตัวแทนก่อนด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เห็นทางแบรนด์บอกว่าของปลอมออกมาเยอะมากๆนะคะ แบบแอปน้ำเงินแอปส้มอะไรเงี้ยของปลอมเยอะมากน้ำตาลคิดว่าถ้าอยากสบายใจแล้วแบบได้ใช้ของแท้และมีคุณภาพแน่นอนอะซื้อจากตัวแทนจำหน่ายหรือซื้อจากทาง Official จะดีที่สุดนะคะเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันเนาะเดี๋ยวน้ำตาลจะไป grocery shopping นิดหน่อยนะคะอย่างแรกนะคะน้ำตาลก็จะลงครีมกันแดดก่อน แต่คือตอนนี้น้ำตาลชอบผิวหน้าตัวเองมากทุกคนเห็นไหมหลังจากที่น้ำตาลลงแบบ เซรั่มของ Glory ไปอะ น้ำตาลลงครีมกันแดดเสร็จแล้วใช่ไหมน้ำตาลจะลงคอนซีลเลอร์นะคะปกปิดแค่จุดที่ต้องการปกปิดน้ำตาลจะไม่ลงทั้งผิวหน้านะคะอ๋อแล้วก็ที่น้ำตาลรู้สึกว่าช่วงนี้น้ำตาลสิวขึ้นใช่ปะน้ำตาลทานช็อกโกแลตแบบดุมากทานช็อกโกแลตเยอะมากอะไรเงี้ยน้ำตาลเลยคิดว่ามีส่วนกระตุ้นให้แบบสิวน้ำตาลขึ้น แล้วก็ที่น้ำตาลอยากพูดอีกเรื่องนึงนะคะ อย่างเรื่องการออกกำลังกายอะถ้าที่น้ำตาลทำวันนี้น้ำตาลอยากมีช่วงหน้าท้องที่บางลงแล้วก็เล็กลงเนาะน้ำตาลก็เลยจะเน้นออกช่วงแบบหน้าท้องหน่อยนะคะ อย่างท่าที่แบบสควอชหรือว่าแบบ ยกเวทแบบไปด้านข้างสับไปอย่างเงี้ย ก็จะช่วยเรื่องแบบด้านข้าง เรื่องสัดส่วนด้านข้างนะคะ ให้มีความกระชับมากขึ้น แล้วก็ให้เอวเราแบบเล็กลงแบบมี curve มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ไปลองทำกันได้เนาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากเป็นสาวแบบมี curve นิดนึง คือเมื่อก่อนนะเป็นคนแบบหุ่นตรงมากๆ รู้สึกมันไม่มีมิติ เป็นคนที่แบบตัวแบนมากๆนะคะ นี่นะคะตาก็จะไดแบบหมาดๆพอยังไม่แห้งนะคะก็เดี๋ยวตาจะบำรุงผมด้วย oil อันนี้ เป็นของเกาหลีตาเห็นแบบเขารีวิวเยอะตาก็เลยแบบไปลองซื้อมาใช้ดูนะคะ อันนี้ตาก็บีบสัก2ปั๊มนะคะ แล้วก็เอามาสางกับผม คือมันเป็น oil ใช่ไหม เราก็แบบ ต้องคุมปริมาณนิดนึง เพราะว่าถ้าใส่เยอะเกินไปอ่ะ ผมมันก็จะมันง่าย มันไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย จากปกติที่แบบว่า3วันสระผม อันนี้ก็แบบวันเดียวต้องสระผมแล้ว เพราะว่าแบบใส่เยอะเกินจนผมมันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไป grocery กัน อันนี้ก็จะเป็นของที่น้ำตาลได้มาจากที่ท็อปนะคะ แต่วันนี้จะทำอะไรแบบง่ายๆ clean ๆทานพอนะคะ แต่ว่ากิมจิเนี่ยน้ำตาลแวะซื้อที่เซเว่นนะคะคือน้ำตาลชอบกินกิมจิยี่ห้อนี้มากว่าจะทำข้าวผัดกิมจิทาน เพราะว่าง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็เป็นเมนู healthy เหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่เหลือนะคะก็จะเป็น ของที่ไว้ทำขนมที่น้ำตาลบอกทุกคน แต่ว่าน้ำตาลคิดว่าเดี๋ยวน้ำตาลทำขนมก่อนดีกว่า เพราะว่าขนมที่น้ำตาลจะทำอ่ะมันต้อง freeze ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันเนาะก็ทำขนมเสร็จเดี๋ยวทำข้าว แล้วก็ทานข้าวแล้วเดี๋ยวอาบน้ำอะไรเสร็จนะคะ เดี๋ยวค่ำๆเราจะมา ทานขนมกัน เป็นขนมที่น้ำตาลทำนะคะ คือง่ายมากๆ มีเท่านี้ก็คือทำได้เลย เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ ขนมที่น้ำตาลจะทำนะคะ มันชื่อว่า Strawberry Bite ถามว่า healthy ไหม มันอาจจะไม่ 100% แต่ว่าเราสามารถทำให้เกือบ 100% ได้โดยการที่ว่าซื้อช็อกโกแลต 70% นะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะขม น่าจะแบบไม่ผสมน้ำผึ้งไม่ผสมไซรัปหรือไม่ผสมนมข้นเลย เพราะว่าส่วนมากอะที่น้ำตาลเห็นเนาะเขาก็แบบจะผสมเพื่อเพิ่มความหวานนิดนึง แต่ว่าถ้าอยากได้ healthy จริงๆนะคะ ก็คือไม่ต้องผสมอะไรเลย ก็เดี๋ยวหั่นสตรอเบอรี่ จริงๆอะใช้สตรอเบอรี่สดก็ได้ นี่ก็แบบเน้นแบบว่าหั่นเป็น ลูกเต๋า อันนี้นะคะน้ำตาลเทโยเกิร์ตรสธรรมชาติ ลงมานะคะ อันนี้เป็นแบบ 0% ไขมันด้วย น่าจะได้แล้ว เพราะว่ามันข้นกว่าตอนแรกมาก เดี๋ยวไปใส่พิมพ์ แต่ความซวยคือน้ำตาลลืมซื้อกระดาษไขมานะคะ กลัวมันจะติดมากเลยอ่ะ มันจะติดไหม หรือว่าลองด้วยถุงไว้ได้ไหมอ่ะ ยังไงดีอ่ะ เพราะว่ากลัวว่าใส่จานแล้วมันจะติดอ่ะ คือน้ำตาลทำก้อนค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ ก็เลยแบบได้4อัน เดี๋ยวเอาไปแช่ฟรีซกัน อร่อยมาก ทาดา อันนี้น้ำตาลใช้น้ำมันเดิมจากที่ทอดไข่อันนี้ไป อันนี้น้ำตาลเปลี่ยนจากหมูสามชั้นแฮมเบคอนอะไรเงี้ยเป็นอกไก่แทนก็เลยแบบจะคลีนกว่าปกตินิดหน่อยมาชิมก่อนดีกว่า คือน้ำตาลก็ทำบ่อยนะ ช่วงหนึ่งแต่ว่าหลังๆมาไม่ค่อยได้ทำนะคะ แต่ว่าเห็นแบบโคชูจังอยู่ในตู้เย็นไงแล้วแบบกลัวมันจะหมดอายุก็เลยเอามาทำ อร่อยมากคือแบบไม่ต้องปรุงเลยอะเพราะว่าเหมือนแบบตัวกิมจิเขาแบบปรุงมาอยู่แล้ว แล้วมันแบบโอเคแล้วก็เลยแบบไม่ต้องใส่อะไรเลย ใส่แค่โคชูจังเท่านั้นเอง
ตั้งแต่วันแรกอะ พูดกันแบบสเกลนะชีวิตต้องปรับยังไงบ้าง ตอนเย็นเจอ
น้ำตาลก็จะละลายช็อกโกแลตในไมโครเวฟนะคะ คือไม่รู้ว่าช็อกโกแลตจะพอไหมอะเพราะว่ามีแค่บาร์เดียว อันนี้น้ำตาลแอบไปทำใหม่มานะ เพราะว่าน้ำตาลอะไม่ได้ซื้อแว็กชีสใช่ไหม แล้วมันติดจานจนน้ำตาลไม่ออกตาลก็เลยแบบต้องทำใหม่อีกรอบนึงเลย คือแบบเซ็งมาก แต่ว่ารอบใหม่ก็คือดูน่ากินกว่ารอบแรกมากเลยอะ มันแอบละลายอะ เลยว่าจะราดแทนนะคะ ว่าจะไม่ชุบแล้ว อันนี้นะคะน้ำตาลก็อาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ แต่ว่ายังไม่ได้ลง skincare นะคะ เดี๋ยวตาลจะนั่งอ่านหนังสือแล้วก็กินสตรอเบอรี่ bite ก่อนนะคะ ที่ทำเอาไว้แล้วเดี๋ยวค่อยไปล้างหน้าแปรงฟันทีเดียว อย่างช่วงนี้น้ำตาลอะสนใจในเรื่องของ content marketing มากๆ ที่น้ำตาลอะแนะนำทุกคนนะเล่มเนี้ยสำหรับแบบมือใหม่แบบสำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งแบบเริ่มมาสายทางแบบ content marketing อะไรเงี้ยน้ำตาลแนะนำเล่มนี้ ทุกคนไฟในห้องน้ำตาลอะมันอาจจะมืดนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเป็นคนที่ชอบให้ห้องแบบมันมืดๆอะถ้าเปิดไฟก็คือเปิดแล้วต้องไม่สว่างจนแบบแสบตาอะไรเงี้ย ตาลชอบแบบเปิดแค่นี้พอ รู้สึกว่าชอบอยู่แบบนี้มากกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเวลาอ่านหนังสือตาก็จะเปิดโคมไฟเอาไม่งั้นสายตาจะเสีย นี่นะตาจะกินสตรอเบอรี่ bite ที่ทำไว้แต่มันแอบละลายแล้วนิดหน่อย อร่อยมาก เพราะว่าสตรอเบอรี่อ่ะมันเปรี้ยวๆใช่ไหม แต่ว่าโดนช็อกโกแลตที่มันแบบขมๆอะไรเงี้ย พอกินเข้ากันตารู้สึกว่ามันโอเค แต่ถ้าใครที่ติดหวานนะน้ำตาลว่ากินไม่ได้แน่นอน เพราะว่าแอบขมนะคะ ขมผสมเปรี้ยวอะไรเงี้ย แต่ว่าน้ำตาลชอบ แต่น้ำตาลคิดว่าถ้าแช่ให้เซ็ตตัวกว่านี้ให้แบบช็อกโกแลตแข็งกว่านี้น้ำตาลว่าน่าจะดีกว่านี้ แต่ว่าน้ำตาลอยากกินอะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลจะนอนแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำตาลใช้มาหน้านี้ น้ำตาลก็มาหน้าเสร็จแล้วนะ รู้สึกว่า fresh มาก หน้าแบบชุ่มชื้นมาก อันนี้น้ำตาลก็จะลงแค่เซรั่มของ Glory อย่างเดียว หอมมาก อันนี้ก่อนนอนตาลก็ทานอย่างละ2เม็ดเหมือนเดิมนะคะ